ครับผอครับเหตุการณ์
ครับ ครับคือเนื่องจากว่าโรงเรียนเราอยู่ในพื้นที่บริเวณวัดนะครับนี้ก็จะมีบุคคลต่างๆที่เอาสัตว์มาปล่อยครับล่าสุดเนี่ยเอาแมวมาปล่อยในช่วงเวลากลางคืนนะครับบังเอิญว่ากล้องโรงเรียนของเรามีกล้องวงจรปิดอยู่ทั่วโรงเรียนก็เลยจับได้ว่ามีคนเอามาปล่อยนะครับซึ่งพอเนื่องจากเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับพอรุ่งเช้ามาเนี่ยพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยแมว ที่เขามาปล่อยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จุดนั้นแล้วครับพอคาดว่าน่าจะลงไปอยู่ตามท่อครับเพราะว่าเขาก็ต้องหลบภัยนะครับก็เลยอยากจะฝากคนที่เอาหมาเอาแมวมาปล่อยในคิดว่าวัดเป็นเขตอภัยทานนะครับก็ต้องขอความร่วมมือว่าเรามีกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งถ้าท่านเอามาปล่อยไม่สามารถเลี้ยงดูได้เนี่ยพอเอาเขามาปล่อยเนี่ยเขาไม่สามารถ อยู่ได้อาจจะเสียชีวิตหรืออาจจะพิการได้นะครับก็ เป็นบาปเป็นกรรมกับเขาต่อไปอีกนะครับเราก็เลยเตือนท่านก่อนนะครับว่าถ้า ไม่สามารถเลี้ยงได้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอามาปล่อยในพื้นที่อย่างนี้นะครับพอเรามีกล้องวงจรปิดเราก็สามารถดำเนินการตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติต่างๆได้นะครับ เขาจะมารถซาเล้งนะครับมา ล่าสุดนะล่าสุดอาจจะมีรายอื่นที่มาปล่อยแล้วไม่ได้อยู่หน้าวงจรปิดเราอาจจะไม่ทราบแต่ว่าที่ล่าสุดที่เห็นนะครับก็คือมาด้วยรถซาเล้งมาสองคนนะครับเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ใส่สัตว์ไว้ในกระสอบมาถึงก็เทเลยเทเสร็จก็ไม่ได้ดูว่าเขาจะอยู่ยังไงก็คือไปเลยนะครับ
ต้น
เรา ไม่ได้พบอยู่ในบริเวณนั้นคือคาดว่าไม่น่าจะเป็นตัวเดียวน่าจะเป็นหลายตัวนะครับ เราก็เลยสงสัยว่าเขาน่าจะหลบตามท่อระบายน้ำ เพื่อ หลบภัยจากสัตว์ที่อยู่เดิมภายในบริเวณวัดนะครับ
เข้าทางออก
ครับ โรงเรียนเราเนี่ยจะมี กล้องวงจรปิดนะครับ ทั้งในโรงเรียนแล้วก็บริเวณในวัดครับก็คืนนั้นคือวันที่ 25 ช่วงเวลาประมาณ
ทิ้งใน เดินเข้าไปได้เหรอ
3 ทุ่ม 49 นาทีประมาณนั้นนะครับก็
โอ้
มี คนเนี่ยขับรถซาเล้งมาสองคนผู้ชายกับผู้หญิง ก็เอาแมวปล่อยแล้วก็ทีนี้สัญญาณ ของกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับได้
อืม
แล้วมันก็จะแจ้งเตือนมายังที่มือถือของผม
เจอผมพอดีผมก็เลยบอกว่าคุณเอามาทิ้งไม่ได้
นะครับแล้วก็ได้เปิดกล้องดูปรากฏว่า
อืม
แมวมันยังไม่ลืมตาเลย
เห็นภาพที่
เอามาเลยก็คือจะตายเปล่า
น่าเศร้าที่ว่า เอาสัตว์มาปล่อย
เพราะมันมีหลายเคส
ครับ
ที่เราเห็นสัตว์ถูกปล่อยแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสงสารเขานะครับว่า
กงดักเลยใช่ไหม
คือเนี่ยเอามาปล่อยแล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับก็ต้องมา
ที่ออกมานั้น
ลุ้นกับ
ใช่ประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้ว
สัตว์ที่อยู่เจ้าถิ่นเดิม อาจจะต้อง
แต่เราไม่แน่ใจว่า
หลบภัย
ใช่ตัวเดียวไหมแต่ว่าสีอ่ะ
นะครับอาจจะต้องถ้าไม่หลบภัยก็ อดตาย
เวลาเรามา
แล้วก็พรบการทรมานสัตว์
ก็คือในกรณีเคสของทางโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเขาได้ติดกล้องวงจรปิด แล้วก็มีการทิ้งบ่อยมากก่อนหน้าที่จะติดกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็พบว่าสุนัขเนี่ยที่โดนมาทิ้งก็ตายเพราะเจ้าถิ่นเขามีอยู่นะคะ ไม่ตายก็พิการจากโดนรถชนเพราะว่าโรงเรียนจะมีรถเข้าออกตลอดนะคะ
ไปเลยครับสวัสดีครับครับผมครับครับ ครับ
ในส่วนของแมวเนี่ย
วัดเยอะไหมครับ มาวัดเยอะไหม
ธรรมชาติของแมวจะเกิดความกลัวเมื่อเปลี่ยนที่อยู่แล้วนะคะเขาก็จะหลบไปซ่อนอยู่ในคูน้ำนะคะ
ได้ครับไม่ ได้ครับ
การตายที่เกิดจากการไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินน้ำก็นำมาสู่การตายได้ ประกอบกับเมื่อเขาหลุดออกมาจากคูน้ำเขาก็โดนเจ้าถิ่นก็คือทั้งแมวเจ้าถิ่นแล้วก็หมาเจ้าถิ่นทำร้ายก็อาจจะ
คือกลางคืนหมดสิทธิ์เลย ไม่ หายครับ
มีตัวที่ตายหลายตัวแล้วนะคะ จากเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่เอาสุนัขเอาแมวมาทิ้งไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามที่เขาไม่เคยได้อยู่แล้วอ่ะขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ามีอยู่แค่2คำเท่านั้นที่จะติดตัวของแมวกับหมาที่คุณเอามาทิ้งนะคะ คือตายกับพิการนะคะ เพราะฉะนั้นกฎหมายณวันนี้มันมีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่นะคะ มาตราที่เด่นๆอยู่2 มาตราคือมาตรา
อืม
23 กับมาตรา
และจะออกมายากด้วยนะเพราะว่าหมาถิ่นมันเยอะ
20 มาตรา 23 ที่ณวันนี้ที่กล้องวงจรปิดเราเห็นอยู่นะคะ
ใช่ใช่มันเข้าได้หมดเนี่ยหมา
ก็คือแสดงชี้ชัดแล้วว่าคุณ
เข้าตรงนี้ค่ะแล้วมัน
ใช่ครับ
ทำผิดกฎหมาย
เชื่อมกันไงคะแล้วก็ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องหลบอยู่
การละทิ้ง สิ่งที่คุณดูแลอยู่นะคะ ก็ปรับ 40,000 บาทนะคะ แล้วเมื่อสัตว์ที่คุณดูแลอยู่เกิดตายในสถานที่คุณทิ้ง ก็เข้าสู่พรบทารุณกรรมนะคะ ก็มีทั้งปรับแล้วก็
อ๋อ
ตัวนี้เขาจะรอดได้หมดเลยแมวนะ
จำคุกนะคะปรับ 40,000
อืม
คะเพราะว่า
จำคุก2 ปีนะคะ
หัวเขาจะเล็กเนี่ยค่ะตามท่อเนี่ยค่ะ
ส่วนในกรณีของเคส ที่เอาแมวมาทิ้งเนี่ยนะคะ
อืม มัน
ทางโรงเรียนซึ่งมีความเมตตาด้วยนะคะ ได้ปรึกษากันเราก็ปรึกษากันว่าเคสนี้เราขอให้เป็นเคสตัวอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราให้โอกาสนะคะให้คนที่เอาแมวมาทิ้ง
เดิน
ขอมาแสดงตัวแล้วมาช่วยกันค้นหาแมวนะคะ เพราะธรรมชาติของแมวอ่ะเขาจะคุ้นเคยกับเจ้าของ